สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆที่โรงเรียนบ้านกอก ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่นี่มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ภายใต้ชื่อโครงการเมกะศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด มกราคม ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับโรงเรียนบ้านกอกค่ะ สำหรับพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงเรียนบ้านกอก โดยนายประจวบรักแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเมกะศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางคณะกรรมการสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านเป็ด คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าพระ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง หอการค้าจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอก พร้อมคณะครูและนักเรียน ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน กลุ่มอสม และผู้ที่มาร่วมงานให้การต้อนรับจำนวนกว่า สองร้อย คน สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนได้กำหนดจัดทุกวันพุธตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบ คนค่ะ ประกอบด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในคาบแรกนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาคทฤษฎี โดยครูมวยนะคะ ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและประวัติของมวยไทย อุปกรณ์มวยไทย การร่ายรำไหว้ครูมวย การออกอาวุธ เช่น การใช้หมัด ศอก เข่า และเท้าเป็นต้นหลังจากได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูมวยก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มค่ะ และสอนภาคปฏิบัติ ซึ่งนักเรียนทุกคนก็จะได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ในระดับขั้นพื้นฐาน จนสามารถฝึกฝนให้ตนเองมีทักษะและความสามารถด้านมวยไทยนั่นเอง หากจะสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรก นักเรียนก็จะไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมวยไทยมากนัก แต่พอหลังจากที่ผ่านไป สาม สัปดาห์ค่ะ นักเรียนก็จะเริ่มมีความรู้เกี่ยวกับมวยไทยมากขึ้น ทักษะการออกอาวุธ การใช้หมัดเข่าศอกและเท้า ก็มีความชัดเจนมากขึ้น ครูมวยหลายท่านถึงกับเอ่ยปากว่า ในอนาคต โรงเรียนบ้านกอกคือจุดเริ่มต้นนักมวยต้นกล้าของจังหวัดขอนแก่นอย่างแน่นอน หากมีการต่อยอดโครงการแบบนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับโครงการเมกะศิลปวัฒนธรรมมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ ที่ทางสมาคมมวยไทย จังหวัดขอนแก่นนำเข้ามา ในส่วนของโรงเรียนเด็กนักเรียนและคณะครู เราได้เรียนมาเทอมหนึ่งภาพความสำเร็จที่ออกมาคือเด็กได้มีการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจและรู้จักคำว่ามวยไทยเพิ่มขึ้นส่วนตัวครูนะครับก็มี ก็มีความรู้สึกว่าเออได้รู้จักคำว่ามวยไทยเพราะว่าส่วนมากครูเราไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็ขอบคุณชุมชนโดยเฉพาะท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดแล้วก็ คณะกรรมการที่อยู่ข้างหลังนะครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนในเรื่องของงบประมาณหนึ่งเราสามารถ support จากของ ทางสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเป็ดได้นะครับเพราะว่าทางสำนักงานตำบลบ้านเป็ดมีมี กองทุนสปสชนะครับที่เรา สามารถเอามา ทำโครงการ การออกกำลังกายของโรงเรียนหรือชุมชนนะครับในการของงบประมาณ เรื่องนี้เราทำเป็น โครงการมาได้เลยนะครับโครงการก็จะประมาณตกอยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง สี่หมื่น บาทต่อโครงการครับ หนึ่งในสถานศึกษาใน ตำบลบ้านเป็ดจะมีหลายแห่งนะครับ จุดแรกผมอยากให้เราเริ่มต้นจากสถานศึกษาก่อนครบสถานศึกษา ระดับประถมมัธยมนะครับแล้วก็สามารถ เข้ามาในชุมชนเราได้อีกครับ อยากให้พื้นที่อื่นๆนำแบบอย่างหรือว่าตัวอย่างของ ตำบลบ้านเป็ดเรานะครับเอาไปใช้ในพื้นที่นะครับก่อนอย่างอื่นก็หนึ่งรักษาวัฒนธรรม นะครับของมวยไทยของเรานะครับสอง เด็กๆได้รู้จักการป้องกันตัว นะครับป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นนะครับแล้วก็ รักษาวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ตอนแรกเลยนะคะที่ท่านผู้ใหญ่เขามาติดต่อ รู้สึกเป็นกังวลว่าเอ๊ะ มวยไทยคืออะไรที่จะมาสอนให้กับเด็กๆ แล้วเด็กเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กประถม ไม่รู้ว่ามวยไทยอ่ะเด็กเขาจะเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้พอเราได้เรียนทั้งหมด สิบ กว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งเด็กเล็ก เด็กป หนึ่ง สามารถแบบใช้ขาใช้เข่าใช้ศอก เรารู้สึกว่าเออสอนได้จริงๆค่ะ แล้วก็เราประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือ ความทุ่มเทของท่านอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสละเวลา หนูได้ยินมาว่าอาจารย์บางท่านมีงานประจำอยู่แล้ว และท่านได้สับเปลี่ยนเวลาเพื่อที่จะให้ตรงกับวันสอนของเรานะคะ และนอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากกำลังกายที่สอนเราแล้วกำลังทรัพย์ ที่ทุกท่านทุ่มเทมา ได้ยินมาว่าไม่มีงบประมาณ เราก็ขอขอบคุณนะคะ ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ แล้วก็นอกเหนือจากการสอนทักษะมวยไทยแล้ว สิ่งที่เด็กเราได้คือวินัยค่ะ ความตรงต่อเวลา ความมีน้ำใจนักกีฬา ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้โรงเรียนบ้านกอกเป็นโรงเรียนแรกนะคะ ที่เป็นโครงการเมกะศิลปะวัฒนธรรมมวยไทย ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณค่ะ
และเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่น ได้จัดพิธีปิดโครงการเมกะศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านกอก พร้อมมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบ คน และมีพิธีสวมมงคลให้กับนักเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีกำนันตำบลบ้านเป็ด ผู้ใหญ่บ้านบ้านกอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอก คณะกรรมการสถานศึกษาได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีปิดในครั้งนี้ด้วย สำหรับพิธีปิดโครงการนักเรียนทุกคนได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูมวย ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ โดยการร่ายรำไหว้ครูมวย ด้วยท่วงท่าที่สวยงาม และได้มีตัวแทนนักเรียนกล่าวขอบคุณครูมวยทุกคน พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะเป็นผู้อนุรักษ์และสืบสานศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าของไทยให้คงอยู่ตลอดไป และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก ทำให้บรรยากาศภายในงานนั้นสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมดีๆ และโครงการดีๆที่เกิดขึ้น หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการให้ทางรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook เปิดเลนส์ส่องชุมชน หรือติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สื่อท้องถิ่นที่พร้อมนำเสนอเรื่องราวสร้างสรรค์ต่อสังคมแบบนี้ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook และ YouTube Channel เปิดเลนส์ส่องชุมชนกันเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ